โรงเรียนเมืองทีขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองทีมครับ เปิดตัวลืมไปว่าสมัยแต่ก่อนเปิดตัวฟุตบอลอบตครับรุ่นประชาชนชาย <laughs> ลืมตัวครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับกีฬาทั้งสองทีมทุกคนครับ ครึ่งละ15 นาที เรามาชมกันครับยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะทีมไหนพลาดไม่ได้นะครับตั๋วใบที่2นะครับเพราะต้องมาดูเกมครับ15 นาทีในครึ่งแรก
เร็วไป เร็วพี่ไม้ เร็ว แย่งแย่ง
โรงเรียนเมืองที ปรากฏว่าเรานะคะค่ะเสร็จจากนี้นะคะเราก็จะให้ท่านคณะกรรมการนะคะได้พักรับประทานอาหารนะคะ น้องๆนักกีฬาของเราก็จะได้รับประทานอาหารเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่ได้รับประทานอาหารนะคะ ทางกองอำนวยการนะคะ ก็มีอาหารนะคะสำหรับบริการแก่ทุกท่านนะคะที่ยังไม่ได้รับประทานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ